ไปทางนี้นะครับ ผมอันนี้คือผมมั่วๆเอาเผื่อเจอก็คือเจอดีดีเหมือนกันนะครับ ที่ได้เจอ เป็นไปได้เปล่าวะ เดี๋ยวขุดข้างๆออกก่อน น่าจะคงเป็นเม็ดเดียวแหละ เนื่องจาก แต่เม็ดเดียวมัน โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับกลับมาครับกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ผม 4keasyZ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน EP 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ โอ้เหนื่อยจริงๆ โอเค วันนี้นะครับผมก็ มาต่อจาก EP 5 part 2นะครับทำไมไม่ทำ EP 5 part 3เลยมันจะยาวเกินไปEP 6 part
ไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะ
EP 6 part ไหน EP 6ก็จะเป็นแบบผสมผสานกันเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็หาเพชรซึ่งหาโค้ดเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแต่ตอนนี้ใกล้มืดแล้ว โอเคนะครับ ครั้งนี้ผมก็ จะลงเหมืองแล้วก็มาทำแบบพวกโต๊ะ enchant อะไร enchant ของด้วยซึ่งผมก็เตรียมอาวุธมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มี pickaxe เยอะเป็นจำนวนมากเลย ก็ใช่เลย เพราะเดี๋ยวเราจะขุดแบบมี การขุดของ วิธีการหาของ diamond ศึกษามาอีกครั้ง จาก EP ที่แล้วผมคิดว่านะ เราเจอแต่ผมคือขุดแบบที่ผมบอกว่าขุดจาก2กว้าง200ยาว100แล้วพวกนี้มันจะหายากขึ้น ไปหน่อยนึงอ่ะผมก็เลยแบบไปดูวิธีการทำก็เลย รู้ว่ามีอีกวิธีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราลงไปขุด diamond อีกนะครับ โอเคผมก็มาอยู่59ดีกว่าซึ่งตอนนี้ผม โอ้ my god ไม่ได้พกถ่านมาด้วย โอ้ no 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 ซึ่งดูด้านบน
Oh my God!
โอ้ หนักละ ทีนี้เตรียมถ่านอีกนั้นเดี๋ยว ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเราไปเตรียมถ่านก่อน เดี๋ยวผมขอไปเตรียมถ่านก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมไปเตรียมถ่านอะไรมาพร้อมนะครับ โอ้ยังไม่คาเป็นไม้แพงดี เดี๋ยวคามาก่อน โอเค ก็ คือแบบผมได้ ขุด ทางเดี๋ยวให้ดู ขุดทางเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อจะได้ขึ้นง่ายนะครับ ซึ่งที่ทุกคนเห็นแบบนี้นะครับ ก็ใช่เลยครับ ผมขุดก็ใช้เวลาขุดสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันได้เดินแบบสะดวกโอเค วันนี้ผมก็ใช้ Y ที่59เป็น Y ที่ตั้งก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็จะขุดแบบ สักไปทางนี้ก็แล้วกัน3บล็อก ลองดูเผื่อวิธีนี้มันจะได้ เราจะขุดแบบนี้ไป3บล็อก สมมุติตรงนี้คือจุดเริ่ม แล้วผมก็จะขุดไปทางนี้นะครับ อันนี้คือผมมั่วๆเอาเผื่อเจอก็คือเจอดีดีเหมือนกันนะครับ ที่ได้เจอ ก็-59น่าจะมีความ พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือแบบมีลาวา อะไรอยู่ใต้นี้ด้วย เราก็ต้องมาลุ้นเอานะครับว่าจะมีลาวาหรือไม่ หรือเราขุด bedrock ได้หรือเปล่าฮะ
อะไรบ้าหรือเปล่าวะชาย
เราขุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะอ๋อเดี๋ยวเราขุดอย่างนี้ไม่ได้ดิ จากที่ผมดูมา คือเราต้องขุดเอื้อมแบบนี้ด้วย ใช่ เราจะได้แบบดูด้วย ซึ่งผมขอเปิดแสงให้มันแบบ ผมกลัวแบตจะหมด เดี๋ยวระวัง โอเค ก็ขุดแบบนี้นะครับ ขุดจน เอื้อมจนสุด โอ้โห เบดล็อกนี้เอื้อมยาวไปโคตรไกลเลย ไอเอื้อมโคตรไกล ตัวนั้นไม่ใช่ไดมอนด์ ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยว ขุดได้อีก โอเค หมดแล้ว ไม่มี เดี๋ยวเราจะมาขุดตรงนี้ คือเราต้องทำอย่างนี้ คือผมเห็นเขาลองทำแล้วก็คือแบบ ก็โอเคอยู่ เราจะขุดแบบนี้ไปเลยนะครับ ขุดจนเอื้อมจนสุด นี่คือไม่มี ขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โอ้ แล้วก็มาดูกันว่าท้ายคลิปมันจะมีไดมอนด์อยู่เท่าไหร่เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะขุดยาวๆเลย let's go โอ้ โอเคนะครับ ผมก็ เจอแล้วหนึ่งกลุ่มนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยว กดออกก่อน น่าจะเป็นเม็ดเดียวเปล่าวะ เป็นไปได้เปล่าวะ เดี๋ยวขุดข้างๆออกก่อน น่าจะคงเป็นเม็ดเดียวแหละ เนื่องจากผมเห็น แต่เม็ดเดียวมัน โอเค ด้านบนนะ โอ้เนี่ย เมื่อคุณขุด diamond นะครับ ข้อแนะนำคำแนะนำสำหรับผมเลยนะครับ ว่าถ้าคุณขุด diamond คือต้องขุดข้างๆด้วยนะครับ เพราะมันเผื่อจะแบบมี diamond ซุกซ่อนอยู่ อันนี้คือ แนะนำเลยนะครับ ถ้าเจอ diamond อันนี้คือเราเจอ อันแรก โอ้ยังมีอีก เฮ้ยวิธีนี้ก็โอเคนะ ผมคิดว่า คือลองทำแล้วมันก็โอเคอยู่โออยู่ เอาขุดข้างๆออกให้หมดก่อนนะครับ เพราะจะได้เช็คว่ามันจะมี diamond จุดอื่นอีก อุ๊ย พังละหนึ่ง โอเคไม่มี คือซึ่งอันนี้จะขุดช้าหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็น pickaxe หิน มันจะมีความขุดช้า โอเค ก็เราเจอเป็นค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่อยู่มั้งนะ มันเรียกว่าระดับกลางดีกว่าขุดเลย โอเคนะครับทุกคนก็เลนนี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าผมขุดมา ตั้งนานแล้วก็ไม่มีนั้นเราเป็นเลนกันดีกว่า ก็ผมใช้เวลาขุดโอ้โห ว้าว ยาวมากๆเลยอ่ะ มา นี่คือเลนส์แรกของเรานะครับ โอ๊ย มันเปลืองท็อต ประหยัดท็อตหน่อย เดี๋ยวเราจะทำเลนส์ที่2กันนะครับ ก็เราจะไปด้านซ้ายแทนดีกว่า 1 2 3 ด้านขวา ไม่ใช่ด้านซ้าย ด้านซ้ายทางนี้ เดี๋ยวเราขุดไปด้านขวากันดีกว่า จะเป็นแบบนี้เลย โอเค เราก็เจอไดมอนด์แล้วนะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อกี้ก็ เฮ้ย เจอไดมอนด์ว่ะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง อ๋อ ที่ผมเจอตอนนั้นเปล่าวะ เป็นไปได้ แล้วทำไมตอนนั้นผมไม่ขุดวะ น่าจะเป็นตอนที่มันบัง โอเค แล้วมันมีกี่เม็ด อยู่ใกล้ๆเลยนี่วะ เม็ดเดียว โธ่ เสีย ได้กี่เม็ดเราก็มาลุ้นกันนะครับ เม็ดเดียว ไม่คุ้มเลย แต่คือก็ต้องขุดอะแหละ ก็ขุดไปเลย 1 เม็ด ก็เราผ่านตรงนี้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อ ลาพิลาซูรี่เหรอ มีโอกาสอยู่ มีโอกาสเจอเพชรอยู่ เดี๋ยวเราลองไปขุดทางนี้ดูเดี๋ยว เราลองขุดดู เราก็ต้องไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง ไปด้านหลังดูก่อน มันอาจจะเจอก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มี ไม่มี ข้างนี้ น่าจะไม่มีหรอกครับ เพราะลาพิษมันเป็นกลุ่มเล็ก มาต่อ เจออะไรดี คนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขุดตรงไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าขุดแบบนี้มันจะคงช้า ผมต้องการหาลาวาแล้วใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดตรงไปประมาณสักนี้ก่อน ที่ผมต้องหาลาวาก่อน เพราะมันจะ ตอนนี้เรามีไดมอนด์อยู่เท่าไหร่วะ 7แล้ว ก็เดี๋ยวเรามาหาลาวาเลยดีกว่า เพราะว่าผมต้องการจะทำโต๊ะ enchant ด้วย ซึ่งเดี๋ยวทำวิธีแบบก้างปลาจะทำอีกนะครับ เดี๋ยว เราขุดตรงไปก่อน ก็ขุดไปทางนี้กันก่อนนะครับ ผมจะลองขุดตรงก่อน ขุดตรงแล้วก็ทำก้างปลา มันจะได้แบบรวดเร็ว อะไรอย่างนี้นะครับ ลองดู อันนี้วิธีแบบผมแค่อยากลองเฉยๆ โอกาสเกิดไดมอนด์อยู่ เฮ้ย ลาวาอยู่บนนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยวเราต้องขุดตรงนี้ขึ้นไป เดี๋ยวผมลองขุดขึ้นไปดูนะครับว่ามันจะมีลาวาเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ขุดเล่นๆมา ตอนแรกว่าจะขุดเป็น แบบโน้ก่อนนะ โอ้ อยู่ตรงหน้าเลย โอเค ก็เจอบ่อลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เย่ ตอนนี้ก็เราเจอบ่อลาวา ซึ่งบ่อนี้ก็ อุ้ย บ่อใหญ่อยู่ บ่อใหญ่อยู่ เดี๋ยวผมลองเทน้ำก่อนดีกว่า โอเค เราก็ได้ออบซิเดียนมาแล้ววันนี้ โอ้โห ขุดอย่างช้าเลยอ่ะ อุ้ย ขั้นตอนการขุดลาวา เอ้ย ขุดออบซิเดียนคือ1ต้องวางน้ำ แต่ข้อระมัดระวัง ถ้าคุณตกลงไปในลาวาก็คือจบเลย ได้เลย1อุ้ย น้ำผัก ชึบ ลักษณะการขุดแบบนี้นะครับ ก็จะมีความอันตรายอยู่ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขุดออบซิเดียนให้ได้สัก เอาไปทำอะไรเดี๋ยว ประตูนรก ประตูนรก เดี๋ยวเราค่อยมาขุดในประตูนรกดีกว่า ตอนนี้คือเราต้องการโต๊ะ enchant เอาไป enchant พวกนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือแบบ หก หุ้ย เหล็กเต็มเลยอ่ะ หุ้ย เดี๋ยวขุดเหล็กก่อนดีกว่า อุ้ย เราเจอสายใยแร่แล้วทุกคน นี่คือสายใยแร่นี่ว่ะ เพราะผมเจอเหล็กดิบเป็นก้อนเลย เฮ้ย โชคดี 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 เดี๋ยวต้องเก็บไว้ข้างหน้าด้วย ใช่ใช่ใช่ เพราะถ้าเราเกิดเก็บหมดก็คือแบบมันจะไม่เหลือไว้ อุ้ย อะไร ใครยิง ใครยิงผมวะ โอ้ มาเป็นตัวเลย ใส่ชุดเกราะทองด้วย ทำไงเดี๋ยว อ๋อ ต้องยิงให้โดนตัวเอง ใช่ใช่ใช่ แต่ damage โคตรน้อยเลย โอเค เดี๋ยวต้องกันป้องกันตัว มาชุบ โอเค ได้แล้ว อยู่ดี skeleton มาจากไหนวะ ให้ตายเถอะ จะต้องผลาญก่อน โอเค ได้ทั้ง15อันเลยนู่ ว้าว โอเค เดี๋ยวผมขุดมาสัก6ก่อนละกันนะครับ ซึ่งก็ต้องขุดลงไปด้านล่างก่อน โอเค เราก็จะกลับมายังบริเวณแถวนี้อีก ก็ซึ่ง diamond วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทำหลังไมค์ก็แล้วกันตรงนี้นะครับ ว่าเราจะเจอ diamond เท่าไหร่ แล้วก็เรามาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเจอ diamond มาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้โอ้โห ขุดเล่นๆเพลินๆมา ก็เดี๋ยวเราถ้าขึ้นไปด้านบนก่อน ให้ตายเถอะ สูง เดี๋ยวเรากินอาหารก่อน กูลองไปใช้วิธีนี้กันดูนะครับ ผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันก็เจออยู่ ซึ่งผมก็เจอเขตใน-59 ซึ่งมันก็มีลาวาอยู่ แต่ก็อันตรายไปนิดนึงนะครับ แนะนำว่าให้ไปขุดวายที่มันปลอดภัย ถ้าใครอยากลองก็มาขุดวาย-59 ได้นะครับ ลองดูนะครับ เผื่อมันแบบอาจจะเจอเยอะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปวาย ปกติของเราก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนผมก็ซึ่งก็ตอนนี้เราก็ต้องการหนัง ก็ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ ว่าเราหา sugar cane ไหนซึ่ง sugar cane แถวบ้านก็ไม่มีด้วย ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามารวม diamond ก่อน 22 โอเค ใช้ได้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมา craft เป็นโต๊ะ enchant กันนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะ ถึงเวลาอันสมควรแล้วสิ เดี๋ยวก็เดินเก็บของกัน คือเราได้ obsidian มาพร้อมแล้ว เกือบ จะพร้อมแล้ว แต่คือยังขาดอีก 2-3 อย่างก็คือขาดสมุดกับ อะไรอ่ะ มันขาดแต่สมุด ตอนนี้เรามีหนังอยู่2แล้วนะครับ แต่ซึ่งเราไม่มีกระดาษสักแผ่น คลิปหน้าน่าจะเป็น EP 7นั่นแหละ ที่ต้องได้ ทำเป็น คลิปหน้านะครับ คลิป EP 7 น่าจะได้เป็นแบบ ทำโต๊ะ enchant กัน ใช่ๆ ก็เดี๋ยว ปิดคลิปก่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาใต้ล่างคลิปเลยนะครับ อยากให้ผมทำอะไรในโลกเอาชีวิตรอดก็บอกมากันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นการพลาดช่อง 4keasyZ ด้วยนะครับ ก็ มีไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ EP 7 ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไป
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริง
<laughs>